มาครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านนะครับ ส่งงานกันแล้วครับสำหรับ Toyota Revo นะฮะ ชุดโปรโมชั่น หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ฮะ เดี๋ยวมาชมงานติดตั้งนะครับ ทุกอย่างลงในตำแหน่งเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็มีหูช้างนะฮะ อันนี้เราให้ tweeter หูช้าง สี่ นิ้วนะฮะ tweeter จานแบบนี้ฮะ ยกเวทีเสียงขึ้นมานะฮะ เวลาฟังจะได้สมจริงนะครับ ประตูหน้าลงตำแหน่งเดิมนะครับ เป็นลำโพง หก นิ้วนะฮะ ไม่ตัดเจาะรถนะฮะ ทำ spacer ให้ด้วยนะครับ เครื่องเล่นเดิมตัวรถนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band นะครับ Power Amp สี่ Channel ตัวนี้ฮะ เป็นกาเทีย สี่ Channel นะฮะ คุมประตูทั้งหมดและช่อง cab ทั้งหมดนะครับ ช่อง cab ลงตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับ ตู้เตี้ย ตู้เตี้ย นั่งสบายนะครับ หุ้มหนังดำแดงนะคะ Power Amp ตัวนี้ วาย เอส เค เบอร์ หนึ่งพันจุดหนึ่ง คาร์ดี ทำหน้าที่ขับ sub ในตู้ band pass นะฮะ เป็น sub โครงปั๊มนะฮะ แม่เหล็กก้อนเดียว หนึ่งห้าหก ครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงผ่าน Preamp เจ็ด band นะครับ วาย เอส เค ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวนะจะพามาชมงานเข้าสายนะฮะ ยังคงให้ความสำคัญเหมือนเดิมนะครับ คันนี้คีบ switching เล่นอยู่ตอนนี้นะฮะ นี่ฮะ Power Amp เอ หนึ่ง และ เอ สอง นะฮะ เราชัดเจนเก็บสายให้แบบนี้ในราคางบประหยัดก็ยังเก็บสายให้ดีแบบนี้ แต่ไม่ได้ใส่กระดูกงูนะครับ ประตูหน้าไม่ได้ damp นะครับ ประตูหลังก็ไม่ได้ damp นะครับ หรือช่อง cab ไม่ได้ damp damp เฉพาะพื้นนะครับ รวมถึงแผงหลังนะครับ damp ให้นะฮะ ตู้เตี้ยๆนะครับ แบบนี้ นั่งจริงนั่งจริงนะฮะ ลองฟังเครื่องเคาะนะฮะ ราคาขนาดนี้นะฮะ เสียงเกินตัวเลยนะฮะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะ ชุดราคาแบบนี้ฮะ ใครอยากได้แบบนี้งบราคาประหยัดนะครับ ฟังจริงนะฮะ เปิดฟังรอบคันสบายๆเลยนะฮะ Toyota Revo เปิดแคปนะฮะ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะฮะ ปีนี้เลยนะฮะ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาหาน้าได้เลยนะฮะ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ สนใจแบบเงินสดหรือแบบออมนะครับ ก็ inbox มาได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ